เว็บไซต์ MaTa-LumNam ตัวอย่างการใช้เว็บไซต์ MaTa-LumNam เข้า Google ให้พิมพ์ว่า MaTa-LumNam กดเข้าไปหน้าเว็บไซต์จะแสดงฟีเจอร์ต่างๆ จะมีบริการมากมายสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการ My Trip เราสามารถวางแผนการท่องเที่ยวด้วยตัวเอง เพิ่มทางเลือกโดยไม่ต้องล็อกอินก็สามารถสร้างทริปได้หรือจะล็อกอินก็ตามขั้นตอนนี้ เลือกทริปของฉัน ให้กดที่สัญลักษณ์บวกจะขึ้นต้องการสร้างเส้นทางนี้ให้ confirm ระบบจะแสดงสถานที่นั้นๆ หากต้องการเพิ่มเติมให้เลือกที่หมวดหมู่สามารถเลือกจังหวัดและอำเภอเพิ่มเติมได้ ให้กดเลือกจะขึ้นสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกมาให้เพื่อยืนยันว่าเราได้เลือกสถานที่นั้นแล้ว เมื่อเลือกสถานที่ต้องการได้แล้วให้กด save จะขึ้นสร้างทริปของฉันสามารถเลือกสถานที่ได้โดยให้กดที่สามขีดหรือจะลบก็สามารถลบได้โดยกดที่ตะกร้าจากนั้นให้กดสร้างเส้นทาง ให้ตั้งชื่อทริปของตัวเองแล้วกดตกลงระบบจะขึ้นข้อความบันทึกข้อมูลสำเร็จแล้วกดตกลงจะขึ้นทริปที่คุณเลือกไว้กดเข้าไปสามารถดูรายละเอียดได้ ระบบจะสร้างเส้นทางสำหรับทริปของคุณกดเข้าไปสามารถดูรายละเอียดได้ กดนำทางจะเชื่อมไป Google Map เลือกสถานที่ท่องเที่ยว ระบบจะแสดงสถานที่นั้นๆ หากต้องการเพิ่มเติมให้เลือกที่หมวดหมู่ สามารถเลือกจังหวัด และอำเภอ มีสองแบบให้เลือกคือใหม่ล่าสุดกับสถานที่ยอดฮิต กดเลือกสถานที่ที่ท่านสนใจจะแสดงรายละเอียดทั้งหมด กดนำทางจะเชื่อมไปยัง Google Map เลือกเส้นทางท่องเที่ยว ระบบจะแสดงสถานที่นั้นๆ สามารถเลือกประเภทเส้นทางได้จะมีให้เลือกมากมายเช่น หนึ่ง วันหรือ สอง วัน หนึ่ง คืน มีสองแบบให้เลือกคือใหม่ล่าสุดกับสถานที่ยอดฮิต กดเลือกสถานที่ที่ท่านสนใจจะแสดงรายละเอียดทั้งหมด กดนำทางจะเชื่อมไปยัง Google Map เลือกเมนูตั้งค่าครั้งแรกจะขึ้นเข้าสู่ระบบกับให้เลือกภาษาโดยมี สิบ ภาษา มีเมนูมากมายให้เลือกใช้บริการ สามารถค้นหาสถานที่หรือจังหวัดที่ท่านสนใจ ระบบจะแสดงสถานที่นั้นๆ มีสองแบบให้เลือกคือใหม่ล่าสุดกับสถานที่ยอดฮิตหากต้องการเพิ่มเติมให้เลือกที่หมวดหมู่ สามารถเลือกจังหวัดและอำเภอเพิ่มเติมได้ กดเลือกสถานที่ที่ท่านสนใจจะแสดงรายละเอียดทั้งหมด กดนำทางจะเชื่อมไปยัง Google Map เลือกบริการเช่าทัวร์ ระบบจะแสดงสถานที่นั้นๆหากต้องการเพิ่มเติมให้เลือกที่หมวดหมู่สามารถเลือกจังหวัดเพิ่มเติมได้ กดเลือกสถานที่ที่ท่านสนใจจะแสดงรายละเอียดทั้งหมด กดนำทางจะเชื่อมไปยัง Google Map เลือกที่พัก ระบบจะแสดงสถานที่นั้นๆ สามารถเลือกจังหวัดและอำเภอได้ กดเลือกสถานที่ที่ท่านสนใจจะแสดงรายละเอียดทั้งหมด สามารถจองที่พักได้โดยกดเลือกจองที่พักระบบจะเชื่อมไปยังระบบจองที่พัก กดนำทางจะเชื่อมไปยัง Google Map เลือกหมวดอาหารและเครื่องดื่ม ระบบจะแสดงสถานที่นั้นๆ มีสองแบบให้เลือกคือใหม่ล่าสุดกับสถานที่ยอดฮิตสามารถเลือกจังหวัดและอำเภอได้ กดเลือกสถานที่ที่ท่านสนใจจะแสดงรายละเอียดทั้งหมด กดนำทางจะเชื่อมไปยัง Google Map เลือกหมวดช้อปปิ้ง ระบบจะแสดงสถานที่นั้นๆ มีสองแบบให้เลือกคือใหม่ล่าสุดกับสถานที่ยอดฮิตหากต้องการเพิ่มเติมให้เลือกที่ช้อปปิ้งสามารถเลือกจังหวัดและอำเภอเพิ่มเติมได้ กดเลือกสถานที่ที่ท่านสนใจจะแสดงรายละเอียดทั้งหมด กดนำทางจะเชื่อมไปยัง Google Map ข่าวสารกดเข้าไปที่ภาพจะขึ้นข้อมูลรายละเอียดมาให้เราสามารถรับรู้ข่าวสารได้ตลอด สามารถแชร์ข้อมูลให้เพื่อนคุณ ช่องทางติดต่อเราโดยเมื่อคุณเลื่อนดูฟีเจอร์ต่างๆ จะมีมุมไอคอนแชทขึ้นอยู่ตลอดเมื่อกดเข้าไปคุณสามารถติดต่อเราได้ทุกแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น ไลน์ เพื่อความสะดวกในการให้บริการคุณ กดเลือกเช็คตารางรถไฟและเที่ยวบินจะขึ้นเช็คตารางให้คุณกดตารางเดินรถไฟจะเชื่อมไปยังติดตามขบวนรถไฟ เช็คตารางเที่ยวบินให้คุณกดตารางเที่ยวบินจะขึ้นสายการบินให้กดเข้าจะเชื่อมไปยังติดตามเที่ยวบิน กดเลือกบริการแวตและตรวจคนเข้าเมืองเมื่อกดที่ภาพจะขึ้นรายละเอียดให้สามารถอ่านเพิ่มได้โดยกดที่เพิ่มเติมจะเชื่อมไปยังหน้าเว็บไซต์ เลือกหมวดบริการ ระบบจะแสดงสถานที่นั้นๆสามารถเลือกจังหวัดได้และหากต้องการเพิ่มเติมให้เลือกที่หมวดหมู่ กดเลือกสถานที่ที่ท่านสนใจจะแสดงรายละเอียดทั้งหมด กดนำทางจะเชื่อมไปยัง Google Map กดเลือกจองที่พักและเที่ยวบิน เมื่อกดเลือกจะเชื่อมไปยังเว็บไซต์สามารถเลือกจองได้ตามต้องการ กดเลือกจองรถไฟ ระบบจะเชื่อมไปยังเว็บไซต์สำหรับจองรถไฟ กดเลือกจองรถบัสระบบจะเชื่อมไปยังเว็บไซต์สำหรับจองรถบัส เทศกาลเด็ดที่คุณห้ามพลาดสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้จะมีภาพและข้อมูลให้คุณได้รับชมและได้อ่าน มีส่วนลดมากมายรวมโปรโมชั่นต่างๆโดยกดเข้าไปจะเชื่อมไปยังหน้าเว็บไซต์สามารถเลือกส่วนลดได้มากมายที่เหมาะกับคุณ เลือกภาษาที่ต้องการซึ่งเว็บไซต์ MaTa-LumNam มีถึงสิบภาษาดังที่แสดงโดยให้เลือกเมนูตั้งค่ากดที่ธงชาติของภาษานั้นๆจะแสดงภาษาที่ท่านต้องการ ช่องทางที่จะเข้าถึง MaTa-LumNam สามารถสแกนเข้าถึงแพลตฟอร์ม MaTa-LumNam ต่างๆได้จากหน้านี้ ผู้จัดตั้งโครงการ รองศาสตราจารย์ทัศนีย์ประธานสำนักงานวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์น้ำทิพย์ตระกูลเมฆีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ดอกเตอร์คนึงนิจหนูเช็คนักวิจัยอิสระโครงการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบ ดร.รุ่งฤดี ดิษฐวิชัย คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยสงขลา เว็บไซต์ที่เหมาะกับการท่องเที่ยวของคุณครบจบที่เว็บไซต์ MaTa-LumNam หวังว่ามาใช้กันเยอะๆนะคะ